สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล NBA ครับซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นเรื่องราวนะครับของทางด้านเกมการเปิดตัวนะครับของแอนโทนีเดวิสนะครับแล้วก็ทางด้านของจิมมี่บัตเลอร์ครับซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับจิมมี่บัตเลอร์ครับเปิดตัวเป็นครั้งแรกกับ Golden State Warriors นะครับแล้วก็เขาเปลี่ยนการสวมเสื้อนะครับจากหมายเลข 25 เนี่ยเป็นหมายเลข 10 นะครับซึ่งบัตเลอร์ได้ให้เหตุผลนะครับบอกว่าตัวของเขาเนี่ยนะครับต้องการที่จะให้เกียรติคุณพ่อนะครับแล้วก็ยกย่องคุณพ่อนะครับจึงเลือกสวมเสื้อหมายเลข 10 นะครับท่านจำกันได้นะครับปีที่แล้วเนี่ยคุณพ่อของจิมมี่บัตเลอร์นะครับได้เสียชีวิตลงนะครับแน่นอนว่าก็สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับบัตเลอร์มากเขาจึงเอานะครับหมายเลขที่คุณพ่อชอบแล้วก็เคยสวมใส่เนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจนะครับสุดท้ายก็สวมใส่เสื้อหมายเลข 10 แล้วก็เปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับกับ Golden State Warriors นะครับทำไปถึง 25 แต้มนะครับซึ่งนับว่าเป็นคนที่เปิดตัวกับทีม Warriors เนี่ยสูงสุดนับตั้งแต่เควินดูแรนต์เคยทำมาในปี 2016 เลยนะครับและแน่นอนว่าก็ช่วยให้ Warrior เนี่ย comeback นะครับจากที่ตามชิคาโกบูลอยู่นะครับกลับมาชนะได้ 132-111 เลยครับซึ่งถือว่าก็ยอดเยี่ยมหลังเกมบัตเลอร์ให้สัมภาษณ์ว่าเขาแน่นอนว่าการอยู่ที่ Warrior เนี่ยเป็นความสุขของเขาเขาจะสามารถช่วยให้ Warrior เนี่ยเข้ารอบเพลย์ออฟแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นทีมที่เข้ามาเป็น contender ชิงแชมป์ที่คนกลัวอีกทีมหนึ่งเลยครับ นอกจากนั้นสตีฟเคอร์ก็ยังได้บอกครับบอกว่าบัตเลอร์เป็นผู้เล่นที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่ามีเกมการรับที่ดีนะครับ เกมรุกที่ยอดเยี่ยมนะครับทำให้บัตเลอร์เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่ง key man สำคัญ และเขาเชื่อว่าประสานงานกับทางด้านของสเตฟเฟนเคอรีได้อย่างไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เปิดตัวถือว่าทำได้ดีเลยครับ กลับไปนะครับกับอีกคนหนึ่งนะครับที่เปิดตัวกับดัลลัสมาฟริกนะครับนั่นก็คือแอนโทนีเดวิสนะครับซึ่งแอนโทนีเดวิสนะครับก่อนหน้าเกมนี้เขาก็บอกว่าเขาตั้งตารอมานานแล้วครับที่จะได้เล่นกับทางด้านของไครีเออร์วิงและสุดท้ายเนี่ยพอมาได้เล่นด้วยกันเสร็จปั๊บเนี่ยก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับดัลลัสมาฟริกครับเอาชนะทางด้านของฮิวสตันร็อกเก็ตไปได้ครับแต่ประเด็นก็คือว่าในช่วงครึ่งเกมนะครับทางด้านของแอนโทนีเดวิสนะครับเกิดเจ็บบริเวณขานะครับตรงบริเวณง่ามขานะครับหรือที่เรียกว่าก็ตรงบริเวณไข่แหละครับ AD เจ็บนะครับแล้วก็กุมแบบเจ็บหนักมากครับซึ่งก็เคยเจ็บอย่างเงี้ยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับและแน่นอนว่าก็เข้าสู่locker room เลยแต่วันนี้ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับทำสถิติเป็น double double เลยครับซึ่งหลังเกมนะครับทางด้านของไครีเออร์วิงก็บอกว่า AD เนี่ยเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบมากนะครับมีเกมการป้องกันที่ยอดเยี่ยม และแน่นอนว่าเขาเชื่อว่าการมี AD อยู่เนี่ยทำให้ทีมเนี่ยไปไกลแน่นอนแล้วครับนี่ก็คือบทให้สัมภาษณ์ของไครีเออร์วิงแล้วก็ทีมดัลลัสมาฟริกแล้วครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ
15, 13, Portland back in front. LeBron turning the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.